พอเปิดมาเราก็จะได้เจอกับผี อ้อ นี่ไม่ใช่ผีนี่หว่า นี่เพื่อนกูเอง แต่ทำไมหน้าตาแม่งน่ากลัวกว่าผีอีกวะ ผมว่าผมจะหัวใจวายตายเพราะมันนี่แหละ วันนี้เราก็มาอยู่เกมผีที่สุดแสนจะโด่งดัง โด่งดังจริงหรือเปล่าไม่รู้ ซึ่งเกมนี้มีชื่อว่า The Ghost ไง และในวันนี้ผมก็มากับไอ้เพื่อนเหลี่ยมเจมส์เกมเมอร์ หลายๆคนนี่ก็ถามเหมือนกันนะว่าผมกับไอ้เจมส์เป็นอะไรกัน เป็นผัวเมีย ประตูล็อก เวรแล้วกูจะหากุญแจมาจากไหนวะเนี่ย พอย้อนกลับมาทางเก่าเราก็จะเห็นว่ามันมีไม้กั้นอยู่ ซึ่งตามหลักความเป็นจริงแล้วมึงแค่กระโดดข้ามไปก็เท่านั้นเว้ย มึงหรือมึงมุดก็ได้อะ เอาจริงๆ มึงมีสมองเท่าไหร่เนี่ย 840 เซลล์เหรอ เพื่อนผมมันมีค้อน มันบอกว่ามันเอาค้อนทุบประตูจนประตูเปิด ที่เปิดประตูมันไม่ใช่ลูกบิดประตูสักหน่อย มึงทุบอะไรวะเนี่ย รู้สึกว่าเป้าหมายของด่านนี้คือมันจะให้เราเปิดเครื่องกำเนิดไฟฟ้าให้ครบ 9 จุด แล้วก็แค่นั้นแหละ ผมเจอแล้ว 2 จุด ทำไมทางยาวๆแบบนี้ผมเสียวทุกทีเลยวะ พอหันกลับมาเท่านั้นแหละ อยู่ดีๆเพื่อนกูก็เป็นลมแดด ทั้งๆที่แม่งไม่ได้อยู่กลางแดดเลยสักนิด อันนี้มี puzzle ให้เล่นเล็กน้อยแฮะ แล้วคือมันต้องปรับยังไงวะ ช่างมันก่อน ผมเจอระฆังอยู่อันนึง ผมเลยเก็บมันมา ระฆังนะ ระฆังนะ ในคลิปนี้ผมเรียกกระดิ่งในคลิปเลยทีเดียว เดินวนอยู่ใน map เดิมประมาณครึ่งชั่วโมง บวกกับว่าผมอยากเจอผีใน map นี้ด้วย แต่คือมันไม่ยอมมาฆ่าผมสักทีเว้ย คืออะไรวะ แดกเพื่อนกูคนเดียวแล้วมึงอิ่มเลยเหรอ ในเมื่อไม่มีอะไรทำแล้ว บวกกับหาทางไปไม่เจอ แล้วก็บวกกับว่าไม่เจอผีมาฆ่าสักทีแล้ว งั้นเราคงต้อง แค่บอกมันจะสร้างห้องมันยังจะลีลาเลยไอสัตว์นี่ มารอบนี้ขอเจอผีแบบจังๆ โอเค เหมือนจะพอรู้แล้วว่าผีใน map นี้มันหน้าตาเป็นยังไง มันคลานอยู่ข้างหน้าผมเมื่อตะกี้นี่แหละ ซูมให้ดูละ แม่งอย่างกับสมิงโก้ ความน่ากลัวของสมิงโก้ไม่ได้มีแค่ความเร็วหรอกนะจะบอกให้ มันยังทำอะไรได้อีกเยอะ เช่น ปีนกำแพง ไต่เพดาน แล้วก็พุ่งมาแดกเราโดยที่เราไม่ทันรู้ตัว อ๋อ นี่ไงได้แล้ว โอ้ มันก็ไม่ได้ยากนี่หว่า กูทำให้มันยากเองนี่หว่า เหมือนกับว่าเพื่อนผมมันจะหยั่งรู้อะไรได้บางอย่าง ถึงการทำให้ประตูที่ล็อกเปิดเพื่อที่เราจะได้ไปทางต่อไป ซึ่งเราต้องสั่นกระดิ่งสามอันพร้อมกันด้วยความเร็วสูง นี่เป็นไอเดียของมึง เพราะฉะนั้นมึงเชิญทำไปเลยเว้ย กูเชื่อว่าน้ำหน้าอย่างมึงไม่มีทางที่จะแก้ไขปริศนานี้ได้หรอกเว้ย ถ้าทำได้ก็เดี๋ยวกูจะจัด iPhone 13 เป็นของขวัญให้มึงเลย เมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรนะ พอดีลืม กฎของเกมนี้ก็คือการที่เราตายแล้วเราจะมาเป็นวิญญาณตามติด โอเค แต่อย่างน้อยภารกิจผมก็สำเร็จแล้ว ผมได้เห็นหน้าผีแบบจังๆ ชัดๆ เป็นอันที่เรียบร้อย ซึ่งต้องบอกเลยว่าหน้ามันอุบาทว์มาก หน้าอุบาทว์ก็ถูกแล้วล่ะ มันคงไม่มีเกมผีค่ายไหนที่ทำผีออกมาให้น่ารักน่าเอ็นดูน่ากอดหรอกนะ เฮ้ย มีแผนที่ด้วยเหรอวะ อยู่ดีๆ วิญญาณโซโลมันก็ได้เข้าสิงเพื่อนผม คือมันแบบหลงเป็นว่าเล่นเลยเว้ย มันหลงประมาณ 3-4 รอบแบบกับห้องห้องเดียว แล้วมันก็ได้ถูกสมิงโก้แดก แล้วมันก็ได้สลายกลายเป็นไฮโดรเจน คลิปค่อนข้างสั้น เพราะตอนนั้นผมติดงานมาก คืองานเยอะมากเลย เลยแทบจะไม่มีเวลาได้อัดคลิปหรือเล่นเกมเลย เอาเป็นว่าถ้าใครอยากให้เล่นเกมต่อก็คอมเมนต์ละกันนะ แล้วก็กดไลค์ด้วย แค่นี้แหละ